คนเรานี่ก็แปลก ยังแบมบู อยู่เฉยๆของมันก็ดีอยู่แล้ว แค่เอามาต้ม แค่เอามาแกง ก็น่าจะพอแล้วนะ นี่เอามาทำเป็นยังแบมบูโออีก ชื่ออาจจะเหม็นแต่รสชาติอร่อยเสย ท่านผู้ชมเห็นอะไรแวบๆไหม เห็นเสื้อที่คุณอลันเจลิกใส่ไหม นั่นแหละครับ เสื้อเจ็บง่อนซีซั่นสอง อยากได้กันไหมล่ะ มา เราไปโตยก้นคุณอลันจลึกขุดหน่อกันก่อนดีกว่า เมื่อคุณตะซะตะไส้หรือที่สเปนเรียกสั้นๆว่าคุณรุ่งริ่งกำลังทำการนั่งเจาะเขาะแจะหน่อให้เป็นห้อง เมื่อแจะยังแบมบูเสร็จแล้วก็เอามาแช่ในน้ำขี้เถ้าผสมน้ำเกียร์ ละทิ้งไว้สักสามคืนเพื่อให้มันส้มหรือว่ามันโอ หลังจากนั้นก็นำขึ้นมาต้มอีกทีนึง การต้มยังแบมบูโอนั้นต้องควบคุมอุณหภูมิให้ดีอยู่ที่การโซนหลัว จำกับซอสใบมะกิ้วเข้ากันมากยิ่งกว่าชู้มันอีก เมื่อต้มจนสุกแล้วเราก็ทำการแพ็กเกจเพื่อที่จะนำออกสู่ตลาด หาซื้อได้ที่เชลฟ์วางสินค้าตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ วันนี้เรามีโอกาสได้มาเดินที่เดอะมอลล์ใหม่ทุ่งมน แล้วก็มาสำรวจดู marketing ของเราว่ายังแบมบูโอของเรานั้นจะไปได้สวยไหม นี่ไง วางอยู่บน shelf อย่างดีเลย